แนวคิดที่สำคัญจากหนังสือ The Power of Positive Thinking ของ Norman Vincent Peale สำหรับหนังสือพลังแห่งการคิดบวก หรือว่าหนังสือ The Power of Positive Thinking ถูกตีพิมพ์ในปี 1952 ซึ่งเป็นหนังสือที่โด่งดัง และเป็นหนึ่งในหนังสือที่ขายดีในระดับโลก โดยเนื้อหาของหนังสือเป็นการส่งเสริมแนวคิดเรื่องทัศนคติเชิงบวก ที่สามารถช่วยเหลือผู้คนและส่งผลกระทบในเชิงบวกต่อชีวิต โดยหนังสือเล่มนี้นะครับ มีจุดมุ่งหมายเพื่อช่วยให้ผู้คนได้บรรลุชีวิตที่สมบูรณ์แบบ และประสบความสำเร็จ ผ่านการคิดเชิงบวก ความศรัทธา และเทคนิคทางจิตวิทยา สำหรับแนวคิดในหนังสือเล่มนี้นะครับ ประกอบไปด้วยวิธีการอันหลากหลาย ยกตัวอย่างเช่นข้อแรกนะครับ เรื่องของการเชื่อมั่นในตัวเองและศรัทธาในความสามารถของตัวคุณ พิวได้มีการเน้นย้ำถึงความสำคัญของความมั่นใจในตนเอง และรวมถึงความศรัทธาในความสามารถของตนเอง เขาได้แนะนำว่าการเชื่อมั่นในตัวเองเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการบรรลุความสำเร็จ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพของบุคคลบุคคลหนึ่งที่ต้องการเริ่มต้นธุรกิจของเขา แต่เขาเองนั้นไม่แน่ใจในความสามารถของตัวเอง พิวได้กล่าวไว้ในหนังสือว่า หากคุณยอมให้ปัญหาต่างๆเข้ามาควบคุมจิตใจคุณ มันก็จะมีอำนาจเหนือวิธีการคิดของคุณเช่นกัน คุณสามารถอยู่เหนือปัญหาเหล่านั้นได้ ด้วยการเรียนรู้วิธีการที่จะโยนมันออกจากจิตใจ ด้วยการปฏิเสธที่จะยอมจำนน และด้วยการปล่อยให้พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหลผ่านความคิดของคุณ หากคุณใช้วิธีที่ผมแนะนำ อุปสรรคทั้งหลายจะไม่สามารถทำลายความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีของคุณได้ คุณจะพ่ายแพ้ก็ต่อเมื่อคุณเต็มใจเท่านั้น หนังสือเล่มนี้จะสอนคุณว่าทำอย่างไรถึงจะไม่พ่ายแพ้ ซึ่งในเรื่องนี้การนำความคิดเชิงบวกมาใช้ รวมถึงการเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง ทำให้ผู้คนมีพลังความเชื่อมั่น และเริ่มทำตามขั้นตอนที่จำเป็น ตามมาด้วยการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง แล้วหลังจากนั้น คุณก็จะมองเห็นธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จในที่สุด พิวได้กล่าวไว้ในหนังสือว่า นิสัยที่มีความสุขทำได้โดยการฝึกคิดอย่างมีความสุข ทำรายการของความสุขไว้ในใจ และคิดถึงพวกมันบ่อยๆในแต่ละวัน หากว่าความทุกข์ผ่านเข้ามาในใจ ก็ให้หยุดคิดทันที คุณต้องตั้งใจกำจัดมันออกไป และนึกถึงความสุขแทน ทุกเช้าก่อนที่จะลุกขึ้น ให้นอนผ่อนคลายอยู่บนเตียง แล้วใส่ความคิดที่เป็นสุขไว้ในใจ นึกถึงความสุขทั้งหลายที่คุณคาดว่าจะพบเจอในวันนั้น และความคิดนั้นมันก็จะกลายเป็นความจริง ในขณะที่คุณแต่งตัว โกนหนวดหรือรับประทานอาหารเช้า พูดประโยคที่ว่า ฉันเชื่อว่านี่จะเป็นวันที่ดีเยี่ยม มันช่างโชคดีที่ได้มีชีวิต ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันมีอยู่ รวมถึงทุกอย่างที่ฉันจะได้มา แล้วมันจะไม่มีเรื่องร้ายใดๆเกิดขึ้นกับคุณ สำหรับแนวคิดประการต่อมาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คือแนวคิดเรื่องการกำจัดความคิดเชิงลบ หนังสือเล่มนี้สนับสนุนการขจัดความคิดและทัศนคติเชิงลบ Peale ได้มีการแนะนำให้แทนที่สิ่งเหล่านี้ด้วยคำยืนยันเชิงบวกและความคิดสร้างสรรค์ เขาได้มีการกล่าวไว้ในหนังสือว่า คุณจะมีความสุขหรือไม่มีความสุข มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนั่นแหละ ถ้าคุณคิดถึงความล้มเหลว คุณก็จะล้มเหลว แต่ถ้าคุณหวังว่าจะสำเร็จ ผมแน่ใจว่าคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ คนทั่วไปมักจะคิดว่า ฉันทำสิ่งนี้ไม่ได้ ซึ่งเราสามารถแทนที่ความคิดนี้ด้วยคำพูดที่ว่า ฉันทำสิ่งนี้ได้ และฉันสามารถเอาชนะความท้าทายเหล่านี้ได้ ซึ่งทั้งหมดมันจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จ ประสิทธิภาพ รวมถึงอารมณ์และจิตใจที่จะดีขึ้นตามมาด้วย Peale ได้กล่าวว่า เมื่อผมตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ผมมีทางเลือกสองทางเลือกที่จะมีความสุขหรือไม่มีความสุข แล้วคุณคิดว่าผมจะเลือกอะไรล่ะ ผมก็แค่เลือกความสุขก็เท่านั้นเอง ผู้คนสามารถมีความสุขได้เท่าที่ใจพวกเขาต้องการ และคุณก็สามารถเป็นทุกข์ได้ถ้าใจคุณต้องการเช่นเดียวกัน หากคุณบอกตัวเองว่าทุกอย่างจะต้องไปได้สวย ชีวิตช่างดีเหลือเกิน ฉันเลือกที่จะมีความสุข คุณก็แน่ใจได้เลยว่า คุณจะได้อย่างที่คุณเลือกอย่างแน่นอน หยุดพูดถึงปัญหาทั้งหมดของคุณ แต่ให้คุณโจมตีสิ่งหนึ่งซึ่งเอาชนะคุณอยู่ในตอนนั้น คุณจะต้องเจาะจงและจัดการมันไปทีละอย่าง มาต่อกันที่ประเด็นต่อมาครับ ได้แก่การเห็นภาพของความสำเร็จ การจินตนาการภาพของความสำเร็จหรือว่าการ visualization เป็นเทคนิคที่ Peale ได้มีการแนะนำไว้ในหนังสือเพื่อการบรรลุเป้าหมาย ด้วยการนึกภาพความสำเร็จในใจ คุณสามารถปลูกฝังความรู้สึกถึงความสำเร็จนี้ และมันก็จะกระตุ้นให้คุณบรรลุเป้าหมายนั้นได้ในความเป็นจริง ยกตัวอย่างเช่น นักกีฬาที่นึกภาพการชนะการแข่งขันในจินตนาการของพวกเขา ซึ่งมันจะช่วยให้พวกเขาได้มีการปรับปรุงการฝึกซ้อม และการแสดงความสามารถในสนามแข่งขันของพวกเขา ซึ่งแน่นอนว่าท้ายที่สุดแล้วมันเป็นการเพิ่มโอกาสในการชนะของพวกเขาด้วย ประการต่อมาครับ นั่นก็คือการปลูกฝังทัศนคติเชิงบวก การรักษาทัศนคติเชิงบวกอย่างสม่ำเสมอ สามารถนำคุณไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่าในด้านต่างๆของชีวิต ในเรื่องนี้นะครับ Peale ได้มีการกล่าวว่า ผลกระทบของการคิดเชิงบวกที่มีต่อการงาน การเงิน สุขภาพ แล้วรวมถึงความสัมพันธ์นั้น ยกตัวอย่างเช่น บุคคลที่เผชิญกับความท้าทายด้านสุขภาพ และพวกเขาเหล่านั้นมีทัศนคติเชิงบวก เชื่อมั่นในการฟื้นตัว ซึ่งทัศนคติแบบนี้นี่เอง จะนำพวกเขาไปสู่การปฏิบัติตามแผนการรักษาได้ดีขึ้น และพวกเขาก็สามารถกลับมาสุขภาพแข็งแรงได้เหมือนเดิม ประเด็นต่อมาได้แก่การฝึกฝนคำยืนยันเชิงบวก Peale ได้กล่าวถึงการผสมผสานองค์ประกอบทางจิตวิญญาณ โดยมีการสนับสนุนให้ใช้คำอธิษฐาน และมีการใช้คำยืนยันเพื่อสร้างความคิดเชิงบวก เพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องการ ยกตัวอย่างเช่น คำกล่าวยืนยันประจำวันที่ว่า ฉันเข้มแข็งและมีความสามารถ ซึ่งถ้าคุณทำได้อย่างต่อเนื่อง มันก็จะช่วยให้คุณมีความเข้มแข็ง และรวมถึงมีความสงบภายใน แม้คุณจะอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากก็ตาม เรื่องต่อมาครับ คือเรื่องของการพัฒนานิสัยแห่งความสุข การสร้างนิสัยที่ส่งเสริมความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีนั้นเป็นสิ่งสำคัญ Peale ได้มีการแนะนำให้ล้อมรอบตัวเองด้วยอิทธิพลเชิงบวก และมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่จะนำความสุขมาให้คุณ ยกตัวอย่างเช่น คนที่มีแนวคิดการขอบคุณและความกตัญญู และพวกเขาทำสิ่งเหล่านี้ทุกวัน และการขอบคุณของพวกเขานั้นก็จะนำพวกเขาไปสู่ความสำเร็จ อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาแนวคิดเชิงบวกของพวกเขาให้มากขึ้นไปอีก Peale ได้กล่าวนะครับว่า คนที่เชื่อถือตัวเอง มองโลกในแง่บวก และทำงานอย่างเชื่อมั่นในความสำเร็จ เขาคนนั้นจะสามารถดึงพลังจักรวาลมาสู่ตนได้ ดังนั้นจงคาดหวังถึงสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ อย่าคิดเรื่องที่ไม่ดี จงคิดถึงสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น แล้วรักษามันไว้ จดจ่ออยู่กับมัน คิดถึงมัน วาดภาพมันไว้ และรักษาความศรัทธาของคุณ จงทำให้สิ่งดีๆเติบโตอยู่ในใจคุณ คาดหวังถึงสิ่งที่ดีที่สุด ที่คุณจะได้รับจากพระผู้เป็นเจ้า จากหนังสือของ Peale ซึ่งได้รับการยกย่อง และได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงบวกเป็นอย่างมาก ในแง่ของคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ หนังสือของเขาช่วยให้ผู้อ่านสามารถควบคุมสภาพจิตใจ และผลลัพธ์ของชีวิตพวกเขาได้ The Power of Positive Thinking ยังคงเป็นผลงานที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ซึ่ง Peale ได้มีการย้ำนะครับว่า หลักการต่างๆของเขานั้น โดยเฉพาะแนวคิดเชิงบวก สามารถนำไปใช้ในสถานการณ์ได้จริงอย่างแน่นอน เราจะมาปิดท้ายกันด้วยคำคมอันแสนเรียบง่ายจาก Norman Vincent Peale คุณไม่จำเป็นต้องพ่ายแพ้ คุณสามารถมีจิตใจที่สงบ มีสุขภาพที่ดี มีพละกำลังที่ไม่หมดสิ้น และมีชีวิตที่เป็นสุขอย่างน่าพอใจ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคุณได้